ว้าว พอช่วงแลงๆหนุ่มๆปากันตัดทุเรียนที่สวนใกล้เสร็จแล้ว สาวๆก็มาช่วยกันเตรียมเสบียงสำหรับแลงนี้เจ้า วันนี้หน้าที่หลักของไก่ก็ทอดลูกชิ้นกับฮอทดอก ตอนที่ทอดน้องมะลิก็มายืนเฝ้าได้กินก่อนหมู่เลยเจ้า ส่วนพี่พึ่งหรือซ้อพึ่งก็เป็นแม่ครัวตัวหลักของวันนี้เลย อันนี้กำลังปรุงยำแหนมเจ้า ยำไปเม้าท์มอยกันไป พอยำเสร็จเรียบร้อยแล้วไก่ก็ไปจ่วยกนให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ลองจิ้มผ่อ บอกเลยว่าลำขนาด ส่วนปีไก่ก็ลวกฮอทดอก แล้วก็ลวนหมูสำหรับทำยำเจ้า ไก่กับปีไก่น้องของตาพงจื่อเหมือนกันเลย บ่ดีสับสนเน้อ หลังจากปีไก่ลวนหมูเรียบร้อยแล้วก็เอามารวมกัน พี่พึ่งก็มาซอยมะเขือส้มหอมหัวใหญ่แล้วก็ขึ้นฉ่ายเตรียมไว้ หลังจากนั้นก็เอาน้ำยำที่พี่พึ่งปั่นมาตักใส่แล้วก็คนๆเลยเจ้า ดูจากสีและความหอมนี่ต้องแซ่บแน่ๆเลย พอกนให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วก็เอามะเขือส้มหอมหัวใหญ่แล้วก็ขึ้นฉ่ายใส่ลงไปเลย พอเรียบร้อยแล้วก็ขะใจ๋หีบยกไปหน้าบ้านเลยเจ้า ทุกคนหิวกันหมดแล้ว ตัดทุเรียนขนทุเรียนมากันอิดๆ พอได้กินข้าวก็มีแฮงขึ้นมาหน่อย พอกินข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยวจะได้ขนทุเรียนใส่รถแล้วก็เอาไปส่งโล่งเจ้า